ถามว่าจะไปปลูกย่ำไหนว่าปลูกข้างคุณ เขากินจะเบิดกับกูแล้ว
รอคอย
มันปลูกมองนี่ล้อรถนี่ขอยจะเอาล้อรถมันเลี้ยงเลี้ยงเลย ล้อรถที่ข้างบ้านนี่
ก็เนี่ยก็ยังว่า เขาก็บ่เก็บไปให้เขาขายเลย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีสวัสดีโอ้
สวัสดีครับ
มาจากไหนเนาะครับ
อ้าว
เออ
มาหานี่ล่ะเห็นบอกว่ามีอาหารปลาเนาะ
ไปไปเขาจะพามาตัดกล้วยผมไปไปตัดกล้วยของเขา
อืม โอ้ คนที่ไปตัดกล้วยป่ะ
เออไปไป
โอ้มีนางเอกหลายอยู่ครับนางเอกหลายคนอยู่อยู่นี่ เบิ่งเพิ่นเฮ็ด
มาแต่ว่าต้มไก่
อืมเพิ่นเฮ็ดหยังพากินนี่
ต้มไก่
ต้มไก่เพิ่นว่า
ต้มไก่บ้านๆ
เปิดมีไก่ยังเนาะบัดนี้เนาะ
อันนี้ต้มเครื่องก่อน
อืม ต้มเครื่องก่อน โอ้ยแม่ครัวมาแต่เซเนาะบัดนี้เนาะ
เอามาตะไก่อยู่
<laughs> แม่ครัวมาแต่ไกลอยู่เลย
มาตะไก่อยู่ค่ะ
เออ
พุ่นละมาตะอุบลพุ่นละ
ปาดโธ่
อืม พอดีตกงานบ่มีงานเฮ็ด ก็เลยมาอยู่สวน
ตายแล้วบัดนี้ตายย้อนโควิดกันเบิดเลย เดี๋ยวจะให้เจ้าของสวนเพิ่นพาชมสวนจักหน่อยครับ
เนี่ยทำสวนนี่เอาจะละ
อืมว่า เพิ่นปลูกหยังเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับ
เออกินก็ว่าจะกินน้ำเปล่า
เดี๋ยว
อืม
มื้อนี้เดี๋ยวจะพาครับไปเบิ่ง สวนเบิ่งหยังนะครับปลูก พืชผักพื้นบ้าน เออ
อืม
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบักทั่ว
อ่ะไปไปเดี๋ยวพาเบิ่งสวนเนี่ย
ทั่วเบิ่งบักทั่วนำ มาเด้อครับนี่สภาพอย่างดี
อ่ะ
คือสันวะ
เด้อ
ตอนนี้เพิ่นเจ้าของสวนเพิ่นสิพาชมสวนครับ
คือสันวะ
มีซื้อบ่ล่ะสวนนี่สวนหยังเนี่ย
กินเยอะจ้ะ
หืม ตรงนี้ครับเพิ่นใส่ระบบระบบน้ำก็เพิ่นใส่วิทย์เอาเด้ครับ
ตัดกับว่าเป็นพยายร้องว่าเอ้ย
อืมระบบน้ำมันใส่วิทย์เอา
เออพญาหลอง
อันนี้ อันนี้อะโวคาโดกำลังขึ้นนะครับนี่นี่ต้นอะโวคาโด
พญาหลองอยู่ไหน
อืม
อันนี้หอมทอง
พญาหลองแล้วว่าเราขาของสามเทียมเพื่อนเราบอกไปเจ้าสอง
อันนี้แค่ นี่บักอือก็มีครับบักอือ
อืมหลายอย่างเลยเนาะ
เดี๋ยวจะพาไปหดอันนี้ผ้าหอมครับนี่ปลูกมาสองปีแล้วครับ
อืม
เดี๋ยวปีปีหน้าก็กินไว้ได้แล้วครับ
ถุงมาย่างดี
กับข้าวน้ำหอม
เนี่ย บักพริกบักเขือครับนี่ เขือบ่แปะครับนี่ ปลูกผักบ้านเฮาละปลูกหูหมอย มามาครับมานะมานะมาเบิ้ง
ไปไป
เดี๋ยวไปเบิ้งบักทั่ว
อืม
บักทั่วนำ
นี่อย่างแน่ล่ะมีบักฮุงบักฮุงพันธุ์หยังครับเนี่ย
แขกดำครับแขกดำมัน
อืมแขกดำนี่ตำแซ่บบ่
เออตำแซ่บมัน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 บักฮุงกินสุกได้บักฮุงตำได้ครับมันบักฮุงตำ
อืม นี่ก็บักข้าวครับ ไงล่ะเด้ครับเนี่ยปลูกจักปีแล้วครับบักข้าวต้นนี้
ก็สองปีครับมันสองปี
อืมสองปีแล้ว
นี่บักพริกบักเขือ นี่ครับ ต้นหยังหูหูป่ะครับนี่ต้นวิน วินเบาวินเบาวินเบา
เอาต้นหยังก็ล่ะ
วินเบาวินเบา
วินเบาคืออหยัง
ก็คือต้นบ้านเฮาก็เอิ้นต้นบักงิ้วต้นหยังนั่นแหละครับ
โอ้ต้นมักงิ้วมักงิ้วน้ำนั่นบ่
เออ
แม่นบ่
แต่พอแต่ว่ามันคนละเมะคนละอย่าง
อันนี้ก็บักอื้อเพิ่นครับเนี่ย บักอื้อเพิ่นว่ามีแต่ยอดงามๆเลยบักอื้อ สะอ่อนเลยครับ หล่องนี้มีแต่อันแบบ กำลังขึ้นงามเลย ชมวิวบรรยากาศสวนก่อนครับ
เด็ด
เอาเฮ็ดหยังครับเนี่ย
อ่ากำลังเฮ็ดงานครับ
โอ้เพิ่นตกเบ็ด บรรยากาศดี
อ่าเดี๋ยวสิพาเอาเบิ่งหน่อไม้นะครับนี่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 กำลังขึ้นนี่ครับ
เบิ่งครับเบิ่งน้องใหม่เพิ่น
หน่อไม้นี่นี่ครับนี่หน่อหน่อไม้นี่นี่
อื
กำลังขึ้นนี่
ม งามงามเลยครับงามงามเลยหน่อใหม่โอ้
กำลังขึ้นนี่นี่ขึ้นอันนี้ปลูกได้
หน่อใหม่กอใหญ่
สองปีครับนี่สองปี
ปลูกจักปีแล้วก็
สองปีแล้วครับ
เออสองปีกอใหญ่สำนี่ครับสองปี
ปล่อยให้มันขึ้น
เป็นห่มเลยเนี่ย
มันเป็น ผมไงครับ
คุณ นอนอสอดขึ้นไว้นอบางไงก็มีครับคุณนะ คุณนะ เออเถอะ
อันนี้ถังหมัก เอ เอ็ม นะครับนี่นี่นี่
อืมเปิดเบิ่งเนาะครับเปิดเบิ่งเนาะ
หมักไว้ได้หลายนี่เออหมัก อ่านี่
ประเทศจังไดมาเอี่ยม
ก็เศษอาหารบ้านเฮาที่กินเลี้ยกินเลี้ยใส่นะครับนี่ เออ
จักถังครับพี่ไปจักถังครับเนี่ย
โอ้ยหลายนี่ครับนี่แม่นเบิดแล้วนี่
อืม
นี่อันนี้อันนี้เป็นแล้วนี่มาเบิ่งมาเบิ่งอันเป็นเป็นแล้วนี่
เสเสเป็นเดี๋ยว
เป็นแล้วมันสิแห้งๆหรอกครับนี่นี่อันนี้พร้อมใส่ครับ
อืม เวลาเอาไปใส่เอาไปใส่จังไดล่ะครับ
มันแห้ง เอ่อเวลาใส่ก็ กรองเอาน้ำมันไปผสมกับไอ้น้ำเปล่าเฮานี่นะครับฉีดพ่น
อ
มาตืราอัตราการ
ม
ผสมกับกาเอาล่ะครับ
อืม
อย่าอย่าใส่หลายใส่หลายมันสิมันสิตาย
อืมอันนี้ต้นมังนาวบนครับนะ
นี่นี่นี่บักบักนาวนี่ กะเอเหมือนกันครับบ่มีเคมีนะครับนี่นี่
อื
แต่ว่ามีหมดมีหยังขึ้นได้สบายเลยนี่
ม ให้ให้เบิ่งไกลๆครับให้เบิ่งไกลๆป้า
เออ
มีน้ำอะไรเนาะ
มันอาจ มีแหละครับนี่
งามครับงามงามต้นนะเอาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกับข้าวว่าที่ไหนครับ
สวัสดีค่ะมาเบิ่งนะคะวิธีการปรุงลาบ
อืมเพิ่นใส่หยังแหน่ครับใส่
ครับ
ไก่
หยังแหน่
วันนี้เอาลาบไก่บอกลาบนกก็ได้แต่ว่าบอกนกหยัง
อ้าว ใส่พริกอืม ใส่หลายเผ็ดหลายครับใส่พริก
ใส่ข้าวคั่ว
อืม
อ่าบอกว่าจะลาบกับพ่อแล้ว
อืม วันนี้ข้าวคั่ว อืมข้าวคั่ว
จะใส่ไปก่อนหนานั่นแล้วข้าวคั่วพอแล้ว
อืม
มาเด้อค่ะมือล้างแล้วก่อนทำอาหารล้างมือแล้วนะคะ ล้างมือเรียบร้อยอันนี้บักนาวค่ะล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไอ้หยังเนี่ยบักนาว บักนาวครับวันนี้ใส่บักนาว นี่แหละครับหน้าตาแม่ครัว
เรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักเลยนะคะ ที่ร่มแห้งเถอะเนาะ
ใส่เข้าไปแล้วหน้าตาเป็นตะกินเลยบัดนี้ เบิ่งว่าต้มไก่เพิ่น สุกยัง โอ้ต้มไก่ก็เป็นตาแซ่บเนาะ
คนเก่านี่แหละค่ะตำบักหุ่งเด้อค่ะมาเด้ออยู่เถียงหน้า
อืม
อ่าน้ำส้มก้อนน้ำส้มแก้วหนึง
อันบ่อันบ่แม่น
ครับเพิ่นตำบักหุ่ง
อ๋อกินน้ำส้มก่อน
เพิ่นใส่เพิ่น อืมเพิ่นยั่วๆไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเพิ่นสิเอาใส่บักหุ่งไว้
ใส่เครื่องไว้แล้วเหลือแต่ใส่เส้นอย่างเดียว
อ่ะอ่ะ
ตอนปรุงบ่ให้เบิ่งดอก
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวขโมยสูตร
เดี๋ยวสิลักสูตร
สูตรสองห่อ เฮ้ย นี่ไรหัวปลาหัวโต๊ะตรงนี้
โอ้มืดนะจักหน่อยเนาะมองบ่ค่อยเห็น อืม อืม ชิมก่อนครับ แซ่บบ่
ข้าวเหนียว
เอาจานยกมาผิดที่หรอ
ไอ้ตัวว่าตอนมาเนี่ย ก็จะ สิมี
อืม แซ่บแซ่บครับแซ่บ นะ
กินกินข้าวเถียงหน้า
อืม
กินข้าวเถียงนา หมูเมาเบียร์แท้เด้อ
ลาบนกเลยละ
ใจเขาก็กิน
เออ หมูกับเมา
จะค่ำ
มีแก่ที่สอง
กินข้าวอะไร
อืม
จ้ากินข้าวเนี้ย
อืมเผ็ดเผ็ด
มามาเด้อจ้า
ข้าวเหนียวแก้เผ็ดได้
วันนี้กินคือว่าวันนี้
มามาครับพี่น้องมา
กับหุ้งแซ่บ
นี่ข้าวเหนียวครับ
นะ
นะลองข้าวเหนียวเบิ่ง
กินข้าวเหนียว
อืม
ยกข้าวเหนียวมาเนี่ย แองลืม ป้า ซิม
เราก็บ่ใส่
เอาขามาทางนี้ ขามาทางนี้
ปรุงกับปรุงบ่เป็นเว้ย
มาทางนี้มันโดนพัดลมนะ
สิคู่กับกา
เอาทางนี้ลูกอ่ะ
เอาเอาไปดีใส่
ถ้าเบียร์หวานหวาน
เอาวัด
เอากินข้าวบ่เป็นหยังถอดแมสบ่ผิดกฎหมาย
อืม อืม
บ่
อืม ผู้ใดใส่แมสกินข้าวได้
อืม
มากินข้าวเด้อค่ะอนุขออนุญาตถอดแมสกินข้าวเด้อค่ะ
อืม
กินตำมะฮุ่งแล้วก็ลาบไก่ต้มไก่
กินข้าวที่ถอดใส่แมสไปสิกินได้
อืม
มันจะแน่เป็นตาแซ่บมาเด้อ
มีอย่างแน่เนี่ย
อันนี้มีลาบไก่ อันนี้ตำมะฮุ่งแล้วก็ต้มไก่ มีซ้อนกลางเนี่ยใส่ซ้อนกลางอยู่ค่ะ
โอ้ผักในสวนบ่เนี่ย
ผักสวนปลูกเองปลอดสาร
อืม
เนี่ยผัก ผักก็มีผักใบประกอบข่า เก็บมาจากสวนล้วนๆมาจากสวน บ่มี ปลอดสารปลอดสาร